นับและบอกจำนวน ชุดละสิบนะคะ เราอาจจะนับได้ว่า หนึ่งสิบ สองสิบ ก็คือ สองสิบ ก็มี ก็คือมีชุดละสิบ อยู่สองชุด หรืออาจจะนับอีกแบบหนึ่งได้ว่า สิบ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบ